โรงเรียนบ้านป่าถ่อนวิทยาสมิทธิ์ ตั้งอยู่ ณ เลขที่ สามห้าสี่ หมู่ที่สอง ถนนเชียงใหม่เชียงราย ตำบลท่าก๊อ อำเภอแม่สวย จังหวัดเชียงราย ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยสี่ คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมจำนวน สิบ คน ภายใต้การบริหารงานของนายปฐมทัศน์ อวดห้าว ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านป่าถ่อนวิทยาสมิทธิ์ ตระหนักดีว่าโรงเรียนไม่สามารถที่จะทำให้นักเรียนเป็นคนเก่งได้ทุกคน แต่สามารถที่จะทำให้ทุกคนเป็นคนดีได้ ด้วยการจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเป็นคนดีอย่างจริงจังและต่อเนื่อง จนได้รับการคัดเลือกให้ได้รับโล่รางวัลและประกาศยกย่องเป็นโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่สิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ร่วมกับมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย โรงเรียนได้ดำเนินการตามอัตลักษณ์ ยี่สิบเก้า ประการ สู่ความเป็นโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ ดังนี้ หนึ่ง ด้านกายภาพ โรงเรียนได้จัดสภาพแวดล้อมในโรงเรียนให้สะอาด สงบ เรียบร้อย และร่มรื่น จัดให้มีพุทธศาสนสุภาษิตติดตามต้นไม้และสถานที่โดยรอบโรงเรียน ปรับห้องประชุมและห้องปฏิบัติการให้เป็นห้องพระพุทธศาสนาหรือลานธรรม สำหรับทำกิจกรรมอันเกี่ยวเนื่องกับวิถีพุทธ โรงเรียนปลอดจากสิ่งเสพติด เหล้า บุหรี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และมีป้ายโรงเรียนวิถีพุทธด้านหน้าโรงเรียนอย่างชัดเจน สอง ด้านกิจกรรมประจำวันพระ โรงเรียนบ้านป่าถ่อนวิทยาสมิทธิ์ กำหนดให้คณะครูและนักเรียนทุกคนได้สวมชุดขาวทุกวันพฤหัสบดีของสัปดาห์ เพื่อร่วมกันทำกิจกรรมอันเกี่ยวเนื่องกับโรงเรียนวิถีพุทธ คือ การทำบุญตักบาตร ถวายสังฆทาน ฟังเทศน์ การสวดมนต์แปลและคำกล่าวถวายที่สำคัญต่างๆ การรับประทานอาหารมังสวิรัติในมื้อกลางวันทุกวันพฤหัสบดีของสัปดาห์ สาม ด้านการเรียนการสอน ก่อนเข้าเรียนภาคเช้าและภาคบ่าย คณะครูและนักเรียนทุกคนจะบริหารจิตเจริญปัญญาเพื่อเตรียมความพร้อม มีการบูรณาการวิถีพุทธในการเรียนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ทุกชั้นเรียนเพื่อปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรมอย่างต่อเนื่อง ทุกชั้นเรียนทำกิจกรรมโครงงานคุณธรรมประจำชั้นเรียน ภาคเรียนละหนึ่งโครงงาน เพื่อแก้ปัญหาและส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม โดยนักเรียนเรียนรู้ดำเนินการและมีครูประจำชั้นเป็นที่ปรึกษา จัดกิจกรรมออมบุญโดยคณะครูและนักเรียนจะไปทำบุญที่วัดในโอกาสวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาและบำเพ็ญประโยชน์อย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง ด้านพฤติกรรมผู้บริหารโรงเรียน ครูและนักเรียน กิจกรรมส่งเสริมให้นักเรียนได้ปฏิบัติตนตามหลักมารยาทไทย ทั้งการไหว้ การกราบ การเดิน การพูดจา ได้อย่างถูกต้องเหมาะสม ตลอดการอยู่ที่โรงเรียน กิจกรรมออมทรัพย์ประจำวันเพื่อส่งเสริมการประหยัดอดออม กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาโรงเรียนเพื่อฝึกนิสัยให้นักเรียนมีจิตสาธารณะ สู้ อดทน รับผิดชอบ ก่อนรับประทานอาหารกลางวันจะมีการพิจารณาอาหาร ไม่ดัง ไม่หก ไม่เหลือ นักเรียนทุกคนสามารถกล่าวคำอาราธนาศีลและสมาทานศีลห้าได้อย่างถูกต้อง และยึดถือปฏิบัติได้อย่างเหมาะสมกับวัยของตนเอง ด้านการส่งเสริมวิถีพุทธ ไม่มีน้ำอัดลม ขนม หรืออาหารขยะจำหน่ายในโรงเรียน ส่งเสริมวินัยเชิงบวกด้วยการไม่ดุด่านักเรียน แต่ชื่นชมคุณความดีของนักเรียนหน้าเสาธงทุกวัน จัดทำสมุดบันทึกความดี ทั้งคณะครูและนักเรียนได้บันทึกความดีของตนเองตลอดปีการศึกษา ส่งเสริมผู้บริหาร คณะครูและนักเรียน ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ขึ้นไป ได้เรียนและสอบธรรมศึกษา โดยกำหนดให้สอบได้ธรรมศึกษาชั้นตรีเป็นอย่างน้อย โรงเรียนมีพระสอนศีลธรรมมาอบรมและสอนธรรมะให้กับนักเรียนทุกวันศุกร์ของสัปดาห์อย่างต่อเนื่อง จากการที่โรงเรียนบ้านป่าถ่อนวิทยาสมิทธิ์ได้ดำเนินกิจกรรมต่างๆข้างต้นอย่างเข้มข้นและต่อเนื่อง ส่งผลให้โรงเรียนได้รับเกียรติบัตร วุฒิบัตร และรางวัลอันเกี่ยวเนื่องกับคุณธรรม จริยธรรมที่สำคัญสำคัญคือ เกียรติบัตรโครงงานคุณธรรม ระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เรื่องออมบุญ เพิ่มพูนความดี ถวายพระภูมิจอมราชา เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของรัชกาลที่ห้าและรัชกาลที่เก้า เมื่อวันที่ห้าธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นางสาวสรัญญานุพัฒน์ สอนสุรัตน์ ครูโรงเรียนบ้านป่าถ่อนวิทยาสมิทธิ์ได้รับวุฒิบัตรจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในฐานะเป็นผู้วิจัยและพัฒนาที่เข้าร่วมส่งนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี โครงงานโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ที่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาระดับประเทศ ด้วยการจัดการเรียนการสอนเพื่อส่งเสริมคุณธรรม เกียรติบัตรรางวัลรองชนะเลิศ กิจกรรมการประกวดสื่อสร้างสรรค์ต้านทุจริต สื่อภาพยนตร์สั้น ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ภายใต้โครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต ระดับเขตพื้นที่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสอง เกียรติบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นแบบอย่างที่ดีด้านการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมของชาติ โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ มีคุณภาพระดับสองดาว ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสอง เป็นต้น โรงเรียนบ้านป่าถ่อนวิทยาสมิทธิ์มุ่งมั่นตั้งใจที่จะส่งเสริมพัฒนาเด็กและผู้เรียนให้เป็นคนคุณภาพ เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติต่อไป ภายใต้วิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่า โรงเรียนบ้านป่าถ่อนวิทยาสมิทธิ์เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ พัฒนาผู้เรียนและบุคลากรสู่มาตรฐานสากล บนพื้นฐานของความเป็นไทย มีการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบภายใต้หลักธรรมาภิบาล ขอบคุณครับ